สวัสดีค่ะ
黄色了，
สวัสดีเพื่อนๆช่างทุกท่านนะคะ
就可以往发中，
วันนี้เอ็มเอาเทคนิคการทำ
就可以往这个发中点。
Color bath นะคะซึ่งเป็นศาสตร์ใหม่ของการทำสีผมนะคะซึ่ง
这里是发根嘛，发中，然后最后到发尾，分三部分。
สามารถทำได้ไวแล้วก็ถนอมเส้นผมรวมถึงมีประสิทธิภาพที่ดีในการทำสีนะคะ แล้วก็สีติดทนและสีสวยละมุนนะคะ มาฝากเพื่อนๆกันค่ะ ในเคสนี้นะคะ เป็นสีที่กำลังมาแรงแล้วก็กำลังนิยมกันอยู่นะคะ เราซื้อนะคะใช้ สาม เอ็น บี กับ ซี โอ อาร์ ดี นะคะ ซึ่งเป็นแม่สีแล้วก็สีธรรมชาติ เห็นไหมคะ ได้สีที่สวยละมุนมากๆค่ะ บอกได้เลยว่าต้องมาเรียนรู้กันค่ะว่าทำสีทำได้ไวแล้วมีประสิทธิภาพที่ดี แล้วก็อีกอย่างนะคะ เป็นการถนอมผมนะคะ แล้วก็เซฟเวลาในการทำสีให้กับลูกค้านะคะ แล้วก็มาเติมสีในภายในระยะเวลา ห้าถึงสิบห้า นาที ก็ได้สีสวยได้เลยนะคะ บอกได้เลยค่ะ พลาดไม่ได้นะคะ กับเทคนิคการทำ Color bath ค่ะ การทำสีแบบใหม่แบบสับ แบบเซฟผม ดูแลผม แล้วก็สร้างคอลเลกชัน สร้างเงิน สร้างรายได้นะคะ ให้กับช่างผมเราได้มากขึ้นค่ะ บอกได้เลยค่ะ มาเรียนรู้กันเถอะค่ะ วันที่ สิบหก ตุลาคมนี้นะคะ ที่โรงแรมนะคะ โคสะที่ขอนแก่นนะคะ เริ่มลงทะเบียนกันได้แล้วนะคะ พลาดไม่ได้ ต้องรีบมาค่ะ พิเศษสุดๆนะคะ สำหรับ ห้าสิบ ท่านที่ลงทะเบียนนะคะ ท่านจะได้รับทรีทเมนต์หรือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ให้พี่ๆช่างนะคะ ได้ไปเพิ่มมูลค่าให้กับที่ร้านฟรีค่ะ ห้าสิบ ท่านเข้างานมาเลยค่ะ ห้าสิบ ท่านได้ผลิตภัณฑ์ฟรีไปเลย แล้วมาเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ
นี่แน่ เออ โอ้โห ห้อง ห้องมาก